ตรวจคนเข้าเมืองสุราษฎร์ธานีบุกจับต่างชาติทำธุรกิจโรงแรมผิดกฎหมายบนเกาะพะงัน เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากพันตำรวจเอกนฤวัฒน์พุทธวิโร ผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีว่าได้ร่วมกับนายสุริยาบุญพันธ์นายอำเภอเกาะพะงัน พันตำรวจเอกอภิชาติจันทร์สำเร็จ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเกาะพะงัน พันตำรวจโทวินิตบุญชิต สารวัตรสถานีตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงัน พันตำรวจโทวัฒนภูมิกุลจิตติชุติพร รองผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้สั่งการให้กำลังเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายออกกวาดล้างกวดขันคนต่างชาติในพื้นที่เกาะพะงันทำธุรกิจโรงแรมผิดกฎหมายตามคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีในการแก้ไขปัญหาคนต่างด้าวในพื้นที่เกาะพะงัน เจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจสอบเป้าหมายพบว่ารายที่หนึ่งชาวต่างชาติได้เปิดดำเนินการโรงแรมโดยไม่รับอนุญาตมีนายโจดี้อายุ สี่สิบ ปีสัญชาติฝรั่งเศส ดำเนินกิจการโรงแรมชื่อลาปลาสรีสอร์ทในนามบริษัทโจเมดจำกัดรายที่สองจับกุมนายเอวีโรมาโนอายุ หกสิบ ปีชาวอิสราเอลเปิดกิจการโรงแรมในชื่อ Art of Nature Resort and Spa จากการตรวจสอบเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่าโรงแรมดังกล่าวมีใบอนุญาตให้ประกอบธุรกิจโรงแรมแต่ใบอนุญาตดังกล่าวกลับมีชื่อในใบอนุญาตโรงแรมชื่อ Viewpoint ในนามบริษัท อาร์ วี Property จำกัด ซึ่งไม่ตรงกับในชื่อในการดำเนินกิจการในปัจจุบันเนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของบริษัทที่ดำเนินกิจการและยังไม่ได้ดำเนินแจ้งในทะเบียนขอเปลี่ยนชื่อผู้มีอำนาจกับชื่อโรงแรมให้ถูกต้อง ฝ่ายปกครองอำเภอเกาะพะงันได้แจ้งให้นายเอวีโรมาโนสัญชาติอิสราเอลกรรมการบริษัทมาดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายและจับกุมลูกจ้างเมียนมาจำนวนสองรายและรายที่สามเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบเป็นกิจการร้านอาหารของคนต่างชาติสัญชาติเยอรมันชื่อร้านโชกุนราเมงในนามบริษัท My Thai Guest House จำกัดเมื่อเจ้าหน้าที่เข้าทำการตรวจสอบพบในร้านมีคนต่างชาติสัญชาติเยอรมันชื่อนายริชาร์ดอายุ สามสิบห้า ปีและนายอาเธอร์อายุ สามสิบแปด ปีและพบลูกจ้างสัญชาติเมียนมาจำนวนหนึ่งรายทำงานอยู่จากการตรวจยังพบว่าร้านดังกล่าวไม่มีคนไทยทำงานแต่อย่างใด ชุดจับกุมจึงควบคุมทั้งหมดจากการตรวจสอบทั้งสามแห่งเจ้าหน้าที่ได้จับกุมคนต่างชาติได้ทั้งหมดจำนวนแปดรายประกอบด้วยสัญชาติอิสราเอลหนึ่งรายสัญชาติเยอรมันสองรายสัญชาติฝรั่งเศสหนึ่งรายสัญชาติเมียนมาจำนวนสี่รายส่งตัวให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเกาะพะงันดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป การเข้ากวาดล้างจับกุมชาวต่างชาติครั้งนี้เป็นไปตามคำสั่งของพลตำรวจโทภานุมาตรบุญยลักษณ์ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองให้สกัดตรวจสอบจับกุมคนต่างด้าวที่เข้ามาประกอบธุรกิจผิดกฎหมายในลักษณะจะตั้งนอมินีประกอบธุรกิจที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์รวมทั้งให้ดำเนินการตรวจสอบชาวต่างชาติที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมในขณะที่พำนักอาศัยอยู่ในประเทศไทย
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน